สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูของขวัญชิ้นใหม่กันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง มันคือ เตาอบนะคะ ค่ะ ก็มีเตาอบผลไม้แห้งนะคะของ Torsom นะคะ มีคู่มือมาให้ มีใบรับประกันต่างๆ แต่ว่าเป็นภาษา ภาษาอะไรไม่รู้ว่าจีนเกาหลีไต้หวันสักอย่างหนึ่งนะคะ มีวิธีใช้มาให้ด้วยค่ะ มีวิธีการใช้มาให้ด้วย แต่อ่านไม่ออก อ๋อ มีภาษาไทยให้ด้วยนะคะ นี่ แบบนี้ค่ะ มีถาดมาให้ค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นฝาปิดบนนะคะ มีถาดมาให้ทั้งหมด ห้า ชั้นค่ะ นี่นะคะ ห้า ชั้น แพ็คมาอย่างดี มีแผ่นรองมาให้ อ่า นี่คือฐาน ฐานของเตาอบนะคะ เขาจะปรับอุณหภูมิได้ด้วยรุ่นนี้ แล้วก็ตั้งเวลาได้ ค่ะ สำหรับปลั๊กนะคะ มันก็มาเป็นแบบนี้ค่ะ เราสามารถใช้กับปลั๊กไฟบ้านได้ทั่วไปนะคะ เขาจะมีถาดตัวนี้ค่ะ เป็นถาดที่รองสำหรับทำผลไม้กวนก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้สำหรับรองน้ำมันหรืออะไรก็ได้ เผื่อตากหมู อันนี้ก็ห้าชั้นค่ะ อ่ะ วางครบห้าชั้น มีตัวนี้มาให้ด้วย ตัวนี้เป็นรองผลไม้นะคะ ไม่ให้มันติดก้นนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ เครื่องนี้สามารถอบเคสโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเสียบให้ดูค่ะ เมื่อเปิดทำงานนะคะ เครื่องก็จะติดมีไฟแดงๆตรงนี้ขึ้นมา เราสามารถปรับอุณหภูมิได้ นี่ ปรับอุณหภูมิได้ เราสามารถตั้งเวลาได้ นานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลยค่ะ สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะคะ นี่ค่ะ อุณหภูมิก็ขึ้นเป็นชั่วโมงนะคะ อันนี้คือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง คือเวลาสูงสุดที่สามารถตั้งได้นะคะ โอเค จบงานการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ เครื่องอบลมร้อนนี้ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้คุณฟ้าด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ฟ้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ